เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูกันเลยครับ สามสิบพฤศจิกากับหกธันวานะครับของท่านผู้ใหญ่แดงดาว อุดมทรัพย์ชีวโอสถมวยดีมวยมันเล่นกันไม่เสียที่ทุ่งขุนใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่แดงฝากย้ำมาครับ อ้าวเดินใส่เลยครับลูกแม่ปราณีเพียงหกเก้าเพียงหกเก้า เอาสอสุวรรณว่ายังไงสอสุวรรณ โอ้ได้ใหญ่กว่าครับวันนี้สอสุวรรณ จากบ้านแพงนะครับ นี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีม เตะขวาครับสาวเปียบ้านแพง สาวเปีย เตะขวา จับมาแทงเข่าแทงเข่าโอ้โห ไล่แทงเข่าเลยนะครับ เปียกบอกว่าเดินที่ เออพลอยไพลินเปียกบอกเดิน อ่าเข้าไป อย่าถอยอย่าถอย อย่าหนี เอาละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินเข้าไปถีบ เอาเปียกเปียก พยายามจะเตะซ้ายครับนี่พลอยไพลินพลอยไพลินเปียกหกเก้าเปียกหกเก้า เล็กกว่าเอาเดินถีบถีบคืน เตะขวาต่อยขวาเจอแข้งซ้าย เอาแลกกัน
โอ้รุ่นรุ่นเล็กๆ
ถีบ เอาละครับ
ต้นกล้าพันดีมวยหญิง
พลอยไพลินเดิน เตะมายังไงวุ้นเส้น วุ้นเส้น พลอยไพลินวุ้นเส้นติดมุมเอาติดมุมออกมาได้ไหม อ้าวโอ้
พักก่อนจ้าพักก่อนจ้า
ย เข้ามุมเข้ามุมให้แนม
โอ้เมื่อกี้นี่แฟนมวยเชียร์มวยทางโน้นหนาแน่นมากนะคะต้อนรับท่าน รัฐพลคนโพไซด้วยนะ อุปถัมภ์ประสิทธิ์สุนเสียงอีกแฟนมวยเซียนมวยเดินสายเราคุณนิ่มนวลลูกมาตุลีครับอันนี้ก็ไม่พลาด มันบังเสาไปเพราะเราเสี้ยนแผลเอ้ยเนี่ยเหม็นอยู่ตัวเออพุทธาไก่ไก่เสือสีไก่เคียงก็ท่านผู้การโกวิดมาเนี่ยเอามันหมานนะคะผู้การโกวิดมาเนี่ยก็ใส่เสือสีหวานเถอะเนาะ <laughs> เออ นะคะรับแฟนมวยเซียนมวยทางไกลทางใกล้นะคะให้กำลังใจกับศึกรวมพลคนรักดอนพ่อเพื่อการกุศล คุณย้อนยาวครับท่านผู้มีเกียรติของเราท่านไหนที่เดินทางมาถึงแล้วมั่งและคู่ไหนจะเป็นคู่พิธีการส่งรายชื่อผู้ให้การสนับสนุนล่วงหน้าด้วยนะครับ
อ่า เริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนครับเชิญพี่น้องไปที่นาจะหลวยนะครับ ไปดูเพชรศรีชัยวินุบลครับเจอกับยอดดวงใจสจารุวรรณครับ และก็ซุปเปอร์บอลสบริสุทธิ์หรือว่าสสกุลนนท์นะครับเจอกับ ทางด้านรถบัสกอพรบุญยิมนะครับโอ้โหน่าดูมากๆครับสิบแสนสิบดอกจิกเจอสุดหล่อ สวนทุเรียนภูเขาไฟน้องนิวนะครับแล้วก็ ทางด้านปูดำด้วยนะครับสิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับเจอเพชรอุทัยสอสองสิงห์ครับนี่คือคู่มวย วันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับทีมงานหมอลำทำมวย
พี่พลอยสู้ลูกพี่
พบกันนะครับที่นาจรวยครับโรงเรียนมัธยมนะครับ เอาละครับมาดูตอนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับน้ำเงิน แดงนี่สาวน้อยบ้านนาควาย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเออนี่ บอสโจบอสโจ บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่าป๋าเปียกหกเก้าโจรซิ่งหกหกยกสองครับ
ดูครับเตะซ้ายขวามาทีบ อ้าวเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าเอา เตะขวาเข้าไป
โอ้ รุ่นรุ่นน่ารักน่ารัก
ดูครับเอาโดนแข้งซ้ายเล่นมา ทีมงานจากนาควายเปียกหกเก้า พลอยไพลินเอาโดนจับโดนคีบเอาแทงแทงแทงตีเอาตี ซอยยิกเลยนะครับ
อ้าวพลอยไพลินแดงวุ้นเส้นน้ำเงิน
ตีให้ได้รับหนักด้วยลูกอ่าอย่ายอแยะอย่ายอแยะ
พลอยไพลินนี่สีเสื้อลูกแม่ปราณี
เอา
น้ำเงินนี่วุ้นเส้นสอสุวรรณ
ดูครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยบ้านนาควาย
เออ เอา ยกสอง มาฟังยกสองบ้างค่ะคู่นี้ ยกสอง นี่คือ คู่มวยที่เราลำดับไว้คู่ที่สี่ค่ะหมดต้นเด้อนะ คู่ที่สี่ที่เราลำดับไว้ ปล่อยไพลินแดงบุญเส้นน้ำเงิน อาจารย์เพียงมาละพอ อ้าวสองยกผ่านไปจะรู้พักก่อนพักก่อน
เจ็บมองได้ลูก
เหลืออีกหนึ่งยกครับสำหรับคู่นี้ คู่ต่อไปคู่ที่ห้าที่เราลำดับไว้ก็คือ เพชรคำกลางบ้านเสือใบเจอกับเพชรบ้านกลางพอประพัดลูกพระโตไปกับ แปดพัน นะคะคู่ต่อไปไปกับ แปดพัน ทุนการศึกษาคู่ที่ห้า คู่ที่หกก็จะไปที่เกียรติชัยเล็กกับเพชรย่อมเยา เกียรติชัยเล็กเพชรย่อมเยาคู่หกเจ็ดก็มนดำซันเดย์นะครับแปดก็เพชรพยัคฆ์ลีวาย
พี่พลอยศอกสวยมากเลยศอกลูก
อ่าหกนี่ให้เป็นเพชรพยัคฆ์เกียรติไพบูลย์นะครับ กับลีวาย สอกันเกลายิมนะครับเป็นคู่หกนะครับคู่ที่หกแจ้งเมื่อสักครู่นะครับเปลี่ยนครับ
เอาเอาน้ำเอาน้ำเร็วๆเอาน้ำน้ำลูก
ส่วนคู่แปดก็จะเป็นเกียรติชัยเล็กกับเพชรยอมเยานะครับ
เก่งมาก
คู่เจ็ดก็มนดำเหมือนเดิมนะครับ
ศอกสวยมากพี่พลอยศอกลูกศอกพี่พลอยสู้สู้
ตามนี้นะครับ
ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมตามที่เราแจ้งไปนะ
มนต์ดำมาวางแล้วที่ สี่พันห้าร้อย ครับซันเดย์เก็บมาด้วยนะครับ
พี่พลอยยกเดียวลูกอีกยกเดียวเก่งมากๆ
มนต์ดำมีอยู่ ห้าพัน นะครับอ้าวซันเดย์เก็บมา ห้าพัน นะครับซันเดย์
ยกสุดท้ายกับบนเวทียกสุดท้าย แดงนี่พลอยไพลินลูกแม่ปราณีน้ำเงินวุ้นเส้นสอสุวรรณกับยกสุดท้าย
เอาละครับดูครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำเงินครับสาวน้อยบ้านนาควายนี่อยู่แดง พลอยไพลิน นาควายกับบ้านแพงเจอกันครับคู่นี้
อ้าวยกสุดท้ายค่ะ
เอาต่อยซ้าย
ยกที่
ทีมงานเปียกหกเก้าลูกแม่ปราณี
มวยหญิงรุ่นรุ่น ยี่สิบกว่ากิโล
รีวายรับนวมด่วนเลยครับรีวาย
พลอยไพลินลูกแม่ปราณีในแดงน้ำเงินวุ้นเส้นสอสุวรรณ
เอาแล้วครับเข่าเข่า
เอายกสุดท้ายแล้วลูก
อ่า
พี่พลอยลูก
เอาต่อยซ้าย
ลูกน่ารักน่ารักอ่า
เอาต่อยซ้าย เตะ ทีบเอา คนละคนละที
อ่าเต็มที่เต็มที่ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
เอาละครับ
เอาเลยจ้า พลอยไพลินวุ้นเส้น
ที่ทารานะครับวุ้นเส้น อ้าวดูครับตอนนี้ ว่ายังไงครับวุ้นเส้นวุ้นเส้น พลอยไพลิน
รุ่นเล็กๆรุ่นหาประสบการณ์
พลอยไพลินเตะของวุ้นเส้น
รุ่นเช่ากระดูก
พลอยไพลินก็ต่อยมา
ยกสุดท้ายแล้วจ้า
วุ้นเส้นเตะเข้าไปเตะขวา
โอ้ใจดีทั้งคู่ใจดีทั้งคู่
เดินเตะขวาต่อยขวาเอา เอาต่อยซ้าย เตะขวา
ยกสุดท้าย
พลอยไพลิน
สุดท้ายค่ะแจกใจให้กันเดี๋ยวรอผลเป็นทางการสักนิดนะคะ
เก่งมากๆลูก
เอาละครับอาจารย์เทียมครับจากสามชายผู้ให้คะแนนอยู่ข้างล่างครับ
เก่งทั้งคู่
แล้วก็ชูมือไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ